เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีจดหมายออกจากสำนักพระราชวังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญพวงมาลา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ไปวางที่หน้าหีบศพ พระครูจันทรวิสุทธิ์ล้วนจันทสาโร ในเนื้อหาของจดหมายมีข้อความว่า เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร โดยพระครูจันทรวิสุทธิ์ล้วนจันทสาโร อายุ 93 พรรษา 74 อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองมุกดาหาร และเจ้าอาวาสวัดศรีมงคลเหนือ อำเภอมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งมรณภาพเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2565 ณ โรงพยาบาลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ตั้งศพบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ณ กุฏิรับรองหลังใหญ่ วัดศรีมงคลเหนือ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป เวลา 19 นาฬิกา ยังไม่กำหนดวันพระราชทานเพลิงศพ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ท่านหรือผู้แทนเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ไปวางไว้หน้าหีบศพ พระครูจันทรวิสุทธิ์ล้วนจันทสาโร ในวันที่ 5 เมษายน 2565 เวลา 18:30 น.ณ กุฏิรับรองหลังใหญ่ วัดศรีมงคลเหนือ จึงเรียนมาเพื่อทราบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ขอแสดงความนับถือพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลงท้ายด้วยหน่วยงานกองพระราชภารกิจในพระองค์ 904 กรมมหาดเล็ก 904 จะเห็นได้ว่าจดหมายฉบับดังกล่าวเป็นพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ถูกจัดวางไว้คู่กัน การมีพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏ ก็ทำให้หมายความได้ว่า เจ้าคุณพระยังคงสบายดี แม้จะไม่ได้ตามเสด็จทั้งสองพระองค์ ซึ่งก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ถ้าให้เดา ไม่ใช่เหตุผลในแง่ร้าย อาทิ การถอดออกจากฐานันดรศักดิ์หรือการได้รับโทษเหมือนอย่างครั้งที่แล้ว แต่น่าจะเป็นเหตุผลในแง่ดี ที่ทำให้ไม่สามารถตามเสด็จได้เช่นเดิม อาทิการได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานสำคัญทำให้ไม่สามารถออกงานต่างๆได้ สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือการวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีไว้คู่กันนั้นสื่อถึงนัยยะใดหรือไม่ นอกจากการพูดกันไปเองแล้วก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายถึงทัศนคติที่มีต่อเจ้าคุณพระ เมื่อเวลาที่เพจของเจ้าคุณพระได้มีการโพสต์ขอเชิญชวนประชาชนรับเสด็จในหลวงพระราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปในการประกอบพิธีต่างๆเช่นพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือเศียร พระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนารามพระอารามหลวงจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 30 เมษายน 2565 ซึ่งใต้โพสต์นะคะก็มีการแสดงความคิดเห็นจากแฟนคลับเจ้าคุณพระข้อความว่า ทรงพระเจริญ ถ้าเจ้าคุณพระตามเสด็จจะชอบมากเลยค่ะ ไม่ได้ดูเจ้าคุณพระหม่อมฉันก็ไม่ดูข่าวคิดถึงท่าน เจ้าคุณพระสวยมากๆรักเจ้าคุณพระ คิดถึงเจ้าคุณพระเพคะ พระองค์ขอให้ออกงานด้วยเพคะขอให้เจ้าคุณพระปลอดภัย เจ้าคุณพระหายไปไหนใจคอไม่ดีเลย ไม่อยากดูทีวีถ้าไม่มีเจ้าคุณพระค่ะ ไร้เจ้าคุณพระไม่อยากดูข่าวแล้ว การไม่ออกงานเลยของเจ้าคุณพระนานขนาดถึง4เดือนเต็มนับตั้งแต่งานวันที่5ธันวาคม 2564 ก็น่าจะต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมา หากไม่นับการถูกถอดออกจากฐานันดรศักดิ์ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็ไม่เคยหายไปจากสปอตไลท์นานขนาดนี้ หลายกระแสข่าวก็มีการสร้างข่าวลือกันไปต่างๆนานาตั้งแต่เจ้าคุณพระตั้งครรภ์ เจ้าคุณพระไปทำศัลยกรรม จนไปถึงว่าเจ้าคุณพระ เดินทางไปดูแลเจ้าฟ้าทีปังกรที่สหพันธรัฐเยอรมันเลยทำให้ต้องอยู่ยาว ซึ่งทั้งหมดก็เป็นข่าวลือที่ไม่สามารถยืนยันได้ ควรจะรอให้ทางสำนักพระราชวังมีแถลงการออกมาอย่างชัดเจนและเชื่อถือได้จะดีกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องติดตามข่าวจากทางสำนักพระราชวังกันอย่างใกล้ชิด และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแทนกายเจ้าคุณพระ นัยยะยังสบายดี ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ ขอขอบพระคุณที่ติดตามชม สวัสดี